ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับผู้ที่มีเกียรติอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค ของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
วันเพ็ญค่ะ
อ๋อ คุณแม่วันเพ็ญเหรอคะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มีอาการในตาเป็นยังไงบ้างคะ
แสบตา น้ำตาไหล ตาพร่า
อืม
ๆ ค่ะ
แล้วคุณแม่เอ่อได้ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าคุณแม่เป็นต้ออะไรคะ
ต้อลมค่ะ
หรือเปล่าอ๋อ เป็นต้อลมเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีการรักษายังไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่าจะให้ลอกตา
อื
แต่ก็
ม
คุณแม่ก็กลัว
อืม
ก็ยังว่า เออ เดี๋ยวก็กลับบ้านก่อนดีกว่า
ก็คุณแม่ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะลอกตานะคะ เพราะว่ากลัวนะคะ คุณแม่ก็เลยกลับไป กลับไปหาลูกสาวนั่นเอง แล้วค่ะคุณแม่คะ แล้วลูกสาวของคุณแม่นะคะ เอ่อ แนะนำผลิตภัณฑ์อะไรให้คุณแม่ทานคะ
ดีคอนแทคค่ะ
อ๋อ ดีคอนแทค แล้วคุณแม่ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ทานครั้งแรกเขาบอกให้ทานครั้ง สอง เม็ด
อื
คุณแม่ก็ทานไป
ม
สอง เม็ด เย็น สอง เม็ดค่ะ เช้าสอง
อืมเช้าสองเม็ดนะคะแล้วเป็นยังไงคะ
เม็ด เย็นสองเม็ดอา ตื่นขึ้นมามันก็รู้สึกว่า ตามันไม่พร่าไม่มัว
อ๋อ แล้ว แล้วยังไงอีกคะคุณแม่
ไม่แสบตา ไม่อะไรทั้งนั้นเลย
อ๋อ
มันดีขึ้นน่ะ
ดีขึ้นอาการดีขึ้นเลยนะคะ
ใช่
คุณแม่ทาน
ค่ะ
ทานไปได้กี่เดือนกี่วันคะ อาการดีขึ้นน่ะค่ะ
ประมาณ สอง อาทิตย์ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วคุณแม่ทานต่อไปนานแค่ไหนคะ อาการเหล่านั้นถึงจะดีขึ้นเลย
ประมาณเดือนครึ่งได้แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ คุณแม่ทานดีคอนแทคไปแค่เดือนครึ่งเองนะคะ ก็มีอาการดีขึ้นในตาที่แสบแล้วก็พร่ามัวแล้วอาการต้อเนื้อก็จางไปเลยใช่ไหมคะคุณแม่โอ้
ใช่ค่ะ
ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่วันเพ็ญไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย